สวัสดีครับ เสียงยังไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ แต่จะลองดูแล้วกันไม่รู้ว่าได้มากน้อยขนาดไหน คือเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ได้เกิดข่าวใหญ่สะเทือนวงการกีฬาขึ้นมานะครับ เมื่อมีการแจ้งให้ได้ทราบว่า Hulk Hogan ตำนานนักมวยปล้ำชื่อดังได้เสียชีวิตลงไปในวัย 71 ปี ซึ่งก็แน่นอนครับ ว่าพอข่าวที่ว่าแพร่สะพัดออกไปเนี่ย ก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจกับแฟนๆ แล้วก็พี่น้องเพื่อนฝูงทั้งวงการเลยล่ะครับ ปู่ฮอกคือนักมวยปล้ำที่ทรงอิทธิพลต่อวงการมากๆเลยนะครับ ในยุค 80 เนี่ย ปู่คือคนที่เข้ามาเปลี่ยนวงการมวยปล้ำอาชีพไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้ จากการสร้างปรากฏการณ์เหตุการณ์ต่างๆ มากมาย และเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับปู่แกนะครับ คอนเทนต์นี้เลยจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเหตุการณ์สำคัญที่เคยเกิดขึ้นบนเส้นทางนักมวยปล้ำของปู่นะครับ โดยคัดมา 5 เหตุการณ์ด้วยกัน เอาชนิดที่ว่าเบิ่มๆคือลือที่สุดจริงๆ และนี่คือเหตุการณ์ที่สุดยอดที่สุดในชีวิตนักมวยปล้ำของ Hulk Hogan กำเนิด Hulkamania Hulk Hogan ได้รับการฝึกทักษะในวงการมวยปล้ำโดยฮิโร่มัตสึดะนะครับ และมีการขึ้นปล้ำเปิดตัวกับไบรอันแบร์เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปี 1977 โดยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย Hulk Hogan ก็ได้หยิบหน้ากากมาใส่นะครับ แล้วเรียกตัวเองในชื่อ The Super Destroyer ก่อนจะย้ายมา WWF ที่สมัยนั้นยังอยู่ภายใต้การดูแลของวินเซนต์ เจ แม็กแมน โดยมีบทบาทเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม หลังจากนั้น Hulk Hogan ที่ช่วยบ๊อบแบ็คแลนด์ที่กำลังเป็นแชมป์ WWF ณ เวลานั้นเนี่ยก็ได้ย้ายตัวเองมาอยู่ฝั่งธรรมะนะครับ ต่อมาพอถึงปี 1984 Hulk Hogan ที่ความนิยมพุ่งสูงแบบกระฉูดแตก ก็ได้โอกาสชิงแชมป์ WWF กับ The Iron Sheik ที่สนาม Madison Square Garden วันที่ 23 มกราคม ซึ่งบัตรเข้าชมในวันนั้นก็ถูกจำหน่ายจนหมดเลยนะครับ ผลการปล้ำจบลงด้วยชัยชนะของ Hulk Hogan ทำให้กลายเป็นแชมป์ WWF คนใหม่ และแม้ว่านี่จะไม่ใช่แมตช์ที่เข้าขั้นคลาสสิกตลอดกาล แต่มันก็เป็นแมตช์การปล้ำที่ถูกจดจำในฐานะเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของวงการมวยปล้ำไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของ Hulkamania ในฐานะซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการมวยปล้ำ เล่นงานอังเดรเดอะไจแอนท์ด้วยท่าบอดี้สแลม ถ้าพูดถึงคู่ปรับที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในวงการมวยปล้ำ การเปิดศึกกันระหว่าง Hulk Hogan กับอังเดรเดอะไจแอนท์เนี่ยจะต้องติดอยู่ในอันดับต้นๆแน่นอน โดยทั้งสองคนเนี่ยนะครับ เริ่มบาดหมางกันตั้งแต่ยุค 80 แล้วนะ โดยหลังจากที่ป๋าวินซื้อ WWF ต่อมาจากพ่อของตัวเองทีหนึ่งเนี่ย ก็ตัดสินใจเอาทั้งปู่ฮอกและอังเดรมาเปิดศึกกันให้มันระเบิดระเบ้อกันไปเลย หนึ่งในการเจอกันของทั้งคู่ที่เป็นอภิมหึมามหาบิ๊กแมตช์ก็คือการไฟกันแบบมีแชมป์ WWE ของปู่เป็นเดิมพัน เป็นคู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 3 นะครับ ต่อหน้าผู้ชมที่เป็นสักขีพยานในสนามซิลเวอร์โดมกว่า 93,000 คน ซึ่งนี่เป็นจำนวนตัวเลขผู้ชมที่เยอะที่สุดด้วย ก่อนจะถูก WrestleMania ครั้งที่ 32 ในทำลายไป โมเมนต์ที่สร้างความฮือฮาและคลาสสิกที่สุดของวงการมวยปล้ำในยุคนั้น ก็คือจังหวะที่ปู่อุ้ม monster ไซส์ยักษ์ที่หนักกว่า 500 ปอนด์อย่างอังเดรจนลอยเหนือพื้นนะครับ ก่อนจะ slam ลงมาดังโครม ตามมาด้วยการใส่ท่าไม้ตาย leg drop ปิดบัญชี จับกดนับ 3 ป้องกันแชมป์ WWE ได้สำเร็จ และแม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ปู่เล่นงานอังเดรด้วยท่า body slam ก็ตาม แต่เมื่อมันมาเกิดขึ้นในโชว์อย่าง WrestleMania ที่เรียกได้ว่าถูกที่ถูกเวลา ก็เลยทำให้เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยกลายเป็นช็อต iconic ตลอดกาลไปเลยครับ ก่อตั้งแก๊ง New World Order ปี 96 เนี่ย คือช่วงที่ WWE กับ WCW ต่อสู้แย่งชิงเรตติ้งในสงครามคืนวันจันทร์ หรือว่า Monday Night War กันอย่างดุเดือดเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างจำเป็นที่จะต้องงัดไม้เด็ดออกมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นผู้ชนะในสงครามนี้ให้ได้ นั่นทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของ WCW หรือจะบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการมวยปล้ำเลยก็ว่าได้ เกิดขึ้นมาในศึก Bash at the Beach แมตช์คู่เอกในวันนั้น คือการเจอกันในแมตช์แท็กทีม 6 คน ระหว่างทีมพระเอกของสมาคมอย่าง Randy Savage Sting แล้วก็ Lex Luger เจอกับ The Outsider ของ Scott Hall กับ Kevin Nash แล้วก็สมาชิกอีกคนหนึ่งที่ยังไม่มีการเปิดเผย ในช่วงท้ายแมตช์ขณะที่แก๊ง The Outsider กำลังได้เปรียบ อยู่ๆ Hulk Hogan ก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วย Randy Savage แต่เป็นการช่วยกระทืบซ้ำนะ เมื่อปู่จัดการทิ้งขาใส่ Randy Savage แบบเต็มๆ เปิดตัวเปิดใจว่าตัวเองเนี่ยแหละ คือสมาชิกคนที่ 3 ของทีมวายร้าย ฟอร์มแก๊ง NWO ร่วมกับ Scott Hall และ Kevin Nash สร้างความช็อกให้กับทุกคนที่รับชม เมื่อพระเอกคนดีตลอดกาลหักหลังแฟนๆด้วยการย้ายฝั่งมาเร็วเต็มสูบซะงั้น การกลับมา WWE ครั้งหนึ่ง หลังย้ายออกจาก WWE ไปเกือบ 10 ปี เพื่อไปอยู่กับสมาคมคู่แข่งอย่าง WCW นะครับ ในที่สุดปี 2002 Hulk Hogan ก็กลับมา WWE เพื่อทำงานร่วมกับป๋าวินอีกครั้งหนึ่ง โดยการ comeback อย่างเป็นทางการเกิดขึ้นในศึก No Way Out นะครับ ที่วันนั้นปู่ฮอกปรากฏตัวมาพร้อมสมาชิกแก๊ง NWO อีก 2 ราย อย่างสกอตต์ฮอลล์แล้วก็เควินเนช เป้าหมายก็เพื่อทำร้าย Stone Cold Steve Austin ในแมตช์คู่เอกของรายการ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ แก๊ง NWO ที่นำโดยปู่ฮอกเนี่ยยังเปิดศึกกับพระเอกของสมาคมอีกคนหนึ่งอย่าง The Rock ด้วย โดยทั้งปู่ฮอกและ The Rock ก็จะต้องไป fight กันแบบตัวต่อตัวให้รู้ดำรู้แดง ในแมตช์ไอคอนปะทะไอคอนณ WrestleMania ครั้งที่ 18 ซึ่งนี่คือแมตช์หยุดโลกเลยก็ว่าได้ เป็นแมตช์ที่แฟนๆให้ความคาดหวังและให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับ จากการที่ WWE นำนักมวยปล้ำหมายเลขหนึ่งในยุคก่อนแล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ยมาเจอกัน แม้ว่าจะรับบทวายร้ายทางหน้าจอก็ตาม แต่สุดท้ายปู่ฮอกก็ยังเป็นขวัญใจของแฟนๆอยู่ดีนะครับ โดยหลังจากที่แมตช์ดำเนินไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าแฟนๆดันหันมาเชียร์ปู่ในมาดอาธรรมซะงั้น เดอะร็อกกับปู่ฮอกเลยต้องมีการสลับบทบาทกันกลางแมตช์แบบชั่วคราว ทั้งพลังซุปตาร์ของนักมวยปล้ำทั้งสองราย ทั้งบรรยากาศการเชียร์ที่เกิดขึ้น จึงทำให้แมตช์การปล้ำอันนี้เนี่ยกลายเป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดอันหนึ่งเท่าที่เคยมีมาเลยละครับ ถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame มีนักมวยปล้ำเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ได้รับโอกาสถูกเชิญเข้าสู่หอเกียรติยศของ WWE มากกว่า1ครั้ง และแน่นอนครับว่า Hulk Hogan ก็คือหนึ่งในนั้น โดยครั้งแรกที่ปู่ถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2005 ในฐานะนักมวยปล้ำเดี่ยวนะครับพร้อมกับนักมวยปล้ำระดับตำนานอีกหลายรายไม่ว่าจะเป็นจิมมี่ฮาร์ต ดิไอออนชีคหรือว่ารอดดี้ไพเพอร์ ครั้งที่ 2 ที่ปู่ถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame เกิดขึ้นในปี 2020 แต่คราวนี้เป็นการเข้าแบบกลุ่มแก๊งในสังกัดของ NWO ที่นอกจากปู่แล้วเนี่ยสมาชิกของแก๊งนี้ที่ถูกบรรจุเข้าสู่หอเกียรติยศไปพร้อมกันก็ยังประกอบด้วยซิกแพค สกอตฮอลล์และก็เควินเนช โดยในปี 2025 ปู่ได้กล่าวถ้อยคำที่เป็นเหมือนบทสรุปที่สมบูรณ์แบบออกมานะครับโดยมีใจความประมาณว่า WWE มีนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และตอนนี้นับตั้งแต่ที่พวกเขาบรรจุชื่อผมเข้าสู่หอเกียรติยศฮอกคามาเนียก็จะเป็นอมตะและฮอกคามาเนียก็จะคงอยู่ตลอดไป และนี่คือเหตุการณ์ที่สุดยอดที่สุดในชีวิตนักมวยปล้ำของ Hulk Hogan มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเสียดายมากๆที่การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของแกโดนแฟนๆโห่ใส่แบบยับยับ คือตอนนั้นถ้าหลายคนรู้ว่านั่นจะเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของแกเนี่ยก็คงจะไม่เลือกทำแบบนั้นนะเนาะ คิดแล้วก็น่าเสียดายแล้วก็น่าเห็นใจแกด้วยเนาะ คิดเห็นยังไงกับปู่แกหรือว่ามีโมเมนต์ประทับใจกับเหตุการณ์ไหนเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ